สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปคำศัพท์ประจำสัปดาห์ที่สี่นะคะ Ukens ord uke fire คำศัพท์ที่ออกเสียง ช ช ช นะคะ ก็จะอยู่ในสัปดาห์นี้นะคะ มาดูตัวแรก ชี้ ชี้ ออกเสียง อี นะคะ แม่ชีบ้านเรานะ แปลว่าสกีนะคะ หรือว่าสกีนะคะ สกีบ้านเรานะคะ คำต่อไปออกเสียงว่า skitten skitten แปลว่าสกปรก แปลว่าเปื้อน คำต่อไปออกเสียงว่า sky sky เมฆก้อนเมฆ อันนี้อย่าลืมตัว e นะคะ ยกริมฝีปากให้สูงขึ้น ออกเสียงเป็น sky sky นะคะ ถ้าออกเสียงชีเฉยๆนะคะ เป็นสระอีเนี่ย สระอีบ้านเรา ก็จะเป็นชีตัวนี้ เห็นไหมคะ เสียงคล้ายๆกัน แต่ทำปากให้ถูกต้องนะคะ ทบทวน ชี้ ชี้ skitten skitten sky sky Skyte skyte ยิงนะคะ ยิง Skeiv skeiv เอียง เบี้ยวนะคะ จริงๆคำนี้มันออกเสียงว่า share if นะคะ chef share if chef chef นะ เอียงเบี้ยว คำนี้จะออกเสียงยากหน่อยนะคะ คำนี้ออกเสียงว่า skøyter skøyter แปลว่าสเก็ตน้ำแข็ง ใครชอบในช่วงฤดูหน้าหนาวเนี่ย ก็จะมีสถานที่เล่นสเก็ตน้ำแข็งค่อนข้างเยอะนะคะ ก็ลองไปเล่นดูนะคะ ฟรีๆเลยเนาะ ทบทวนค่ะ Skyte skyte skeiv skeiv skøyter skøyter Hovedstad Hovedstad เมืองหลวง Verdensdel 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 ก็คือทวีป ทวีปต่างๆนะคะ ทบทวนค่ะ Hovedstad Hovedstad Verdensdel Verdensdel Øvesetninger Øvesetninger แปลว่าประโยคฝึกนะคะ ประโยคฝึกหัด มาดูประโยคแรกจากคำศัพท์ที่เราฝึกไปเมื่อกี้นะคะ Jegeren skyter gjerne reinsdyr. Jegeren skyter gjerne reinsdyr. Jegeren ก็คือนักล่าสัตว์นะ Skyter การยิงนะคะ Gjerne ก็คือแบบปรารถนาชอบนะคะ Gjerne Reinsdyr Reinsdyr ก็คือกวางเรนเดียร์ ก็นักล่าสัตว์เนี่ยชอบล่าชอบยิงกวางเรนเดียร์ การที่ล่าสัตว์ในประเทศนอร์เวย์ถือว่าเป็นเรื่องถูกกฎหมายนะคะ ล่าสัตว์ได้แต่ต้องปฏิบัติตามกฎตามฤดูกาลเท่านั้น บางบริเวณเท่านั้นที่จะล่าสัตว์ได้ แล้วคนที่จะเป็น jegeren ก็คือเป็นนักล่าสัตว์หรือเอ่อที่จะไปล่าสัตว์ได้นะคะ คนเหล่านี้จะต้องเข้าคอร์สแล้วก็ฝึกอบรม แล้วก็จะต้องมีใบประกาศว่าเป็นคนที่ล่าสัตว์ตามกฎหมายได้นะคะ ไม่ใช่ว่าใครจะไปยิงก็ได้ อันนี้ไม่ใช่นะคะ ทบทวนค่ะ Jegeren skyter gjerne reinsdyr. Jegeren skyter gjerne reinsdyr. สำหรับประโยคนี้นะคะ มันยาวมากครูเลยไม่ได้เขียนคำอ่านให้นะคะ ก็ฝึกอ่านไปด้วยกันเนาะ แต่จะเขียนคำแปลให้อยู่นะคะ อีกแผ่นหนึ่งนะ Vi har sju verdensdeler. Vi har sju verdensdeler. แปลว่าเรามีเจ็ดทวีปนะคะ ในในโลกเนี้ยมีเจ็ดทวีปด้วยกันนะคะ มีทวีปอะไรบ้าง อาเซีย อาเซีย เอเชียนะคะ อย่างเช่นเมืองไทยอยู่ในเอเชีย แอฟริกา แอฟริกา ทวีปแอฟริกา อันตาร์กติส อันตาร์กติส อ่า แอนตาร์กติกา นะคะ ทวีปแอนตาร์กติกา Nord-Amerika Nord-Amerika อเมริกาเหนือ Sør-Amerika Sør-Amerika ก็อเมริกาใต้ Europa, Europa ยุโรป Oceania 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 เนี่ยคือทวีปออสเตรเลีย ไม่งงนะคะ ทบทวนด้วยกันช้าๆค่ะ Vi har sju verdensdeler. Asia, Afrika, Antarktis, Nord-Amerika, Sør-Amerika, Europa, Oceania. Hovedstaden i Norge er Oslo. Hovedstaden i Norge er Oslo. เขาบอกว่า Hovedstaden ก็คือเมืองหลวง i Norge ในประเทศนอร์เวย์คือ Oslo คือออสโลนะคะ อันนี้ก็เป็นประโยคที่มาจากคำว่า Hovedstad นะคะ Hovedstaden i Norge er Oslo. Trine begynte dagen sin med å gå på ski. Trine begynte dagen sin med å gå på ski. เขาบอกว่า Trine Trine ก็คืออชื่อของคนคนหนึ่งนะคะ ผู้หญิงนะ ชื่อ Trine begynte dagen sin ก็คือเริ่มต้นวันของเขานะคะ อาจจะเป็นวันหยุดก็ได้ เริ่มต้นวัน med ด้วย å gå på ski ด้วยการไปเล่นสกีนะคะ เล่นสกีภาษา norsk เขาเรียกว่า å gå på ski หรือว่า gå på ski อันนี้คือการไปเล่นสกีนะคะ ทบทวนด้วยกันอีกครั้งค่ะ Trine begynte dagen sin med å gå på ski. Trine begynte dagen sin med å gå på ski.
Lillesøster går på skøyter hver dag. Lillesøster går på skøyter hver dag. น้องสาว น้องสาวของฉันนะคะ ไปเล่นสเก็ตน้ำแข็งเนี่ยทุกวันนะ hver dag แปลว่าทุกวันนะคะ ก็น้องสาวของฉันเนี่ยไปเล่นสเก็ตน้ำแข็งทุกวัน เพราะว่าเธออาจจะชอบก็ได้ อันนี้ก็มาจากคำว่า skøyter ใช่ไหมคะ คำศัพท์ประโยคนี้แต่งจากคำศัพท์คำว่า skøyter ทบทวนค่ะ Lillesøster går på skøyter hver dag. Lillesøster går på skøyter hver dag. Husk å låse døra hver gang du går hjemmefra. Husk å låse døra hver gang du går hjemmefra. Husk å låse døra เขาบอกว่า อย่าลืม ล็อกประตู hver gang du går hjemmefra ทุกครั้งที่คุณออกจากบ้านนะคะ hjemmefra ก็คือออกจากบ้านนะ อย่าลืมล็อกประตูทุกครั้งด้วยนะนะคะ เขาก็จะบอกว่า Husk å låse døra hver gang du går hjemmefra. Hun må skynde seg for å ikke miste bussen. Hun må skynde seg for å ikke miste bussen. หล่อนจะต้องรีบ เพื่ออะไร เพื่อจะได้ไม่ miste bussen ไม่ตกรถบัส ตกรถบัสไม่ใช่ว่าตกลงไปจากรถไม่ใช่นะคะ ตกรถก็คือไปไม่ทันรถ รถไปแล้วเรายังไปไม่ถึงที่จอดรถอย่างเงี้ย รถออกไปก่อน ก็คือตกรถนะคะ ภาษาไทยเนาะ ตกรถภาษานอชเขาเรียกว่า miste bussen นะคะ miste bussen ก็คือตกรถไม่ทันรถนะคะ รถมันออกไปแล้วเราไปช้านะ คือการตกรถนะ อ่านด้วยกันค่ะ Hun må skynde seg for å ikke miste bussen. Hun må skynde seg for å ikke miste bussen. แผ่นสุดท้ายค่ะ Himmelen var full av mørke skyer. Himmelen var full av mørke skyer. Himmelen ก็คือท้องฟ้า var full av เต็มไปด้วย mørke อ่า mørke ก็คือมืดมืดดำดำนะ skyer ก้อนเมฆก้อนเมฆหลายๆก้อนนะคะ ก้อนเมฆสีดำๆคลึ้มๆนะคะ แปลว่าท้องฟ้าเนี่ยเต็มไปด้วยก้อนเมฆดำๆคลึ้มๆนะคะ อันนี้ครูเขียนว่า mørke mørke จริงๆแล้วให้ออกเสียง r ด้วยนะคะ ออกเสียงเป็น mørk mørke นะคะ mørke ถ้าใครยังออกเสียง r ไม่ได้ให้ออกเสียงเป็น mørke ก่อนก็ได้นะคะ mørke นะคะ mørke ตอนที่เราได้เสียง r ได้ก็เป็น mørke นะคะ mørke skyer นะคะ ทบทวนอีกรอบนะคะ แผ่นสุดท้ายแล้วเนาะ Himmelen var full av mørke skyer. Himmelen var full av mørke skyer. ค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเรียนคำศัพท์ภาษานอร์สแล้วก็ฝึกคำศัพท์นี้ไปด้วยกันนะคะ เท็กซ์นี้ก็ต้องขอขอบคุณครูเบรกิตเตด้วยนะคะ ก็อยากให้ทุกคนเรียนรู้คำศัพท์ แล้วก็ประโยคต่างๆไปด้วยกัน บางทีเรียนในห้องมันอาจจะได้อยู่ แต่ถ้ารู้ว่าออกเสียงยังไง ออกเสียงแบบไหนใกล้เคียงที่สุดแล้วมันแปลว่ายังไง เราแปลถูกไหมสำหรับคนที่มาใหม่ ถ้ามาเรียนด้วยกันแล้วมีความรู้สึกว่าเออเข้าใจมากขึ้น มีความมั่นใจมากขึ้น อย่าลืมเขียนคอมเมนต์ให้ครูดูด้วยนะคะว่าคลิปนี้มีประโยชน์สำหรับการเข้ามาดูแล้วก็มาเรียนรู้ด้วยกันค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอให้ทุกคนมีความสุขกับวันนี้นะคะ ขอให้มีกำลังใจในการเรียนภาษานอร์สไปด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะ